สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy มีเมนูอร่อยๆสนุกๆแถมทำง่ายมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับกับเมนูแพนเค้กครับสูตรนี้เนื้อแพนเค้กมีความนุ่มฟูหวานมันกำลังดีแล้วก็มีความหอมของเนยด้วยนะครับเพิ่มความอร่อยโดยการราดน้ำผึ้งเข้าไปแล้วก็ทานคู่กับไอศครีมเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆครับสามารถนำไปทำเล่นๆกับลูกๆในวันหยุดได้ทั้งความอร่อยแล้วก็ความสนุกด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์200 กรัมนมสดชนิดจืด250 กรัมไข่ไก่เบอร์ 2 2 ฟอง น้ำตาลทราย50 กรัม เนยสดชนิดจืดละลาย50 กรัม กลิ่นวานิลา1ช้อนชา ผงฟู1ช้อนชาแล้วก็เกลือเศษ1/4ช้อนชาครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำไข่ไก่ใส่ลงในอ่างผสมตามด้วยน้ำตาลทรายจากนั้นเราก็ตีไข่กับน้ำตาลทรายให้ละลายเข้ากันครับ พอละลายเข้ากันดีแล้วเราก็เติมนมสดชนิดจืดลงไปแล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาครับ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็เติมเกลือลงไปแล้วก็ตามด้วยการร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็ผงฟูลงไปครับ พอร่อนแป้งเสร็จแล้วเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ คนไปเรื่อยๆจนแป้งละลายจนไม่มีเม็ดแป้งเลยนะครับ พอแป้งละลายดีแล้วเราก็เติมเนยสดชนิดจืดละลายลงไปครับ จากนั้นเราก็คนต่อให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็พักแป้งทิ้งไว้ประมาณ15นาทีครับ พอพักแป้งครบ15นาทีเราก็พร้อมมาทำแพนเค้กกันได้เลยครับ Daddy ใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะครับเราตั้งไฟอ่อนๆพอกระทะเริ่มร้อนแล้วเราก็ตักแป้งหยอดไป1กระบวยเล็กๆครับเสร็จแล้วเราก็รอให้แป้งด้านหนึ่งสุกก่อนนะครับเพื่อนๆลองสังเกตเม็ดของแป้งเนี่ยมันจะขึ้นมารอบๆนะครับเราก็พลิกด้านหนึ่งดูนะครับถ้าสีสวยแล้วเราก็กลับด้านแล้วก็รอให้อีกด้านหนึ่งสุกประมาณ1นาทีนะครับพอสุกทั้ง2ด้านแล้วเราก็ตักขึ้นไปวางพักไว้บนจานได้เลยครับ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆวางซ้อนทับกันประมาณ10ชั้นครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเราตักแป้งประมาณ1กระบวยเล็กๆแล้วก็หยอดลงไปตรงกลางกระทะครับ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็รอให้ด้านหนึ่งเนี่ยสุกก่อนนะครับโดยสังเกตที่ฟองขอบๆนะครับมันจะเริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนไปถึงตรงกลางนะครับเพื่อนๆก็ลองกลับด้านดูถ้าด้านหนึ่งสุกแล้วเราก็กลับด้านแล้วก็พักทิ้งไว้อีกประมาณ1นาทีนะครับสุกทั้ง2ด้านแล้วเราก็ตักขึ้นมาวางซ้อนกันแบบนี้ประมาณ10ชั้นครับข้อสำคัญก็คือเราพยายามคุมไฟให้อ่อนๆนะครับอย่าให้แรงเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวด้านหนึ่งเนี่ยสีเข้มเกินไปแล้วด้านในก็อาจจะไม่สุกได้ครับ ขั้นตอนนี้เราก็สามารถชวนลูกๆมาทำกันได้นะครับ วิธีการก็ไม่ยากแล้วก็อุปกรณ์ก็ไม่เยอะแถมไม่อันตรายด้วยนะครับพอเรานำมาวางซ้อนกันได้ประมาณ 10 ชั้น เราก็จะจัดจานเสิร์ฟโดยการใส่เนยก้อนหนึ่งวางไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้งเพิ่มความหวานหอมนะครับ ทานคู่กับไอศครีมเย็นๆ เข้ากันและลงตัวมากๆครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูขนมแพนเค้กครับเป็นเมนูขนมที่นุ่มอร่อย แล้วก็มีความหอมของเนยนะครับ ยิ่งได้ทานคู่กับน้ำผึ้งหวานๆหอมๆ แล้วก็ไอศครีมเย็นๆนะครับ ชื่นใจแล้วก็อร่อยลงตัวมากๆครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่สามารถชวนลูกๆมาทำกันได้ในวันหยุดนะครับ ได้ทั้งความสนุกได้ทั้งความอร่อย แล้วก็หอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ รายได้ที่เพื่อนๆสนับสนุนมานะครับ เราก็จะนำไปซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์ในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ